สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ 11 สิงหาคม 2565 ครับ 6 โมงเช้า 45 นาทีครับ ช่องตองพรพรหมนำเรื่องเงินผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องครับ 19 สิงหาคมนี้ครับผู้สูงอายุรับเงินพิเศษครับ แต่ว่าในวันดังกล่าว ก็จะมีผู้สูงอายุที่ไม่ได้เงินนี้เหมือนกัน ผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีแล้วแต่ไม่ได้เงินนี้ คือใครชมฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ 19 สิงหาครับ รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุพิเศษตามมติครม.ครับ ผู้รับเบี้ยยังชีพ 600 บาทเป็นประจำทุกเดือนรับ 100 นะครับ 19 สิงหา ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพ 700 บาทเป็นประจำทุกเดือนรับ 150 บาทนะครับ 19 สิงหา แล้วก็ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นประจำ 800 บาทรับ 200 บาทนะครับ 19 สิงหา แล้วก็ผู้เคยรับเบี้ยยังชีพ 1,000 รับ 250 บาทนะครับ 19 สิงหาเงินนี้ ผู้สูงอายุรายใดที่เคยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนเป็นเงินสดเงินนี้ก็จ่ายเป็นเงินสดที่อบต.และเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับส่วนผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพทุกเดือนเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารเงินพิเศษชนิดนี้ก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ผู้ที่เคย ได้รับเบี้ยยังชีพมาเป็นประจำทุกเดือน อยู่แล้วจะได้รับเงินนี้อย่างแน่นอน 19 สิงหาคมครับ ส่วนผู้สูงอายุที่จะไม่ได้รับเงินวันที่ 19 สิงหาคมนี้ แม้ว่า จะอายุครบ 60 ปีแล้ว ก็ยังจะไม่ได้เงินนี้ก็คือ ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุรายใดที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพเลย จะไม่ได้รับเงินนี้นะครับในวันที่ 19 สิงหา กลุ่มที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนสิงหาคม ซึ่งผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนสิงหาคมนี้ ยังไม่เคยได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 มาก่อน ซึ่งผู้อายุครบ 60 ปีในเดือน สิงหาคมนะครับ เขาจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนแรกก็คือ เดือนกันยายน 65 เพราะฉะนั้น ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนสิงหาคม เมื่อรับเบี้ยยังชีพครั้งแรกในเดือนกันยายน 65 เงินพิเศษก็จะได้รับครั้งแรกในเดือนกันยายนเช่นเดียวกันก็จะได้รับเงินพิเศษ100 บาทในเดือนกันยายนโดยรับวันที่ 19 กันยายน นะครับเงินพิเศษ100นะครับ ส่วนเบี้ยยังชีพก็รับวันที่ 9 กันยายนเพราะ เดือนหน้าวันที่ 10 เป็นวันหยุดเขาจ่ายวันที่ 9 กันยายนนะครับเบี้ยยังชีพ600นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนสิงหาคมนี้ จึงยังไม่ได้รับเงินพิเศษวันที่ 19 สิงหาเพราะ เดือนสิงหายังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ เพราะ การจ่ายเงินพิเศษเขาจ่ายเฉพาะผู้ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วนะครับ ผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนสิงหาจะไปรับเบี้ยยังชีพครั้งแรก 9 กันยายน 600 แล้วก็เงินพิเศษ 100 ครั้งแรกก็จะได้รับ 19 กันยายน จึงไม่ได้รับ 19 สิงหาคมนี้เงินพิเศษครับ สวัสดีครับ